เรียกว่า erling ฮาแลนด์เนี่ย ไม่สามารถที่จะแตะต้องได้ untouchable เลยครับเชลซีอาจจะเรียกว่าจ่ายเงิน erling ฮาแลนด์แบบว่าต้องควักเนื้อตัวเองออกไปเนี่ยประมาณแค่ ห้าสิบถึงหกสิบ ล้านปอนด์เท่านั้น เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าไม่ใช่ปัญหาของโรมันอับราโมวิชแน่ๆนะครับมีข่าวว่ามาเรียกานอฟสกายาอยากได้ Saul เกสเพราะว่าจะเอามาเล่นกับเอ็นโกโลกองเต้นะครับ พอพูดถึง Saul เกสแล้วเนี่ยแน่นอนครับการหามิดฟิลด์ตัวกลางของเชลซี ก็จะต้องลามไปพูดถึงชื่อนี้ด้วยก็คือดีแคน rice ถึงแม้ว่าจะไม่มีแมตช์การแข่งขันแต่เดี๋ยววันนี้จะมาวิเคราะห์เรื่องของผู้เล่นที่อาจจะเข้ามาเสริมทัพนะฮะ สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆสิงห์บลูทุกท่านนะครับ เจอกับผมปาล์มสามบาทห้าบาทเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าไม่ได้มาวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลที่จะลงสนามนะครับ เกม pre-season ก็อีกสักพักเลย ช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงของฟุตบอลยูโรกำลังจะเริ่มแล้วนะครับ แต่ว่าในเรื่องราวของเชลซีเนี่ยถึงแม้ว่าจะไม่มีแมตช์การแข่งขัน แต่เดี๋ยววันนี้จะมาวิเคราะห์เรื่องของผู้เล่นที่อาจจะเข้ามาเสริมทัพนะฮะจากข่าวทั้งหมดในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาอันนี้เป็นการวิเคราะห์ก่อนฟุตบอลยูโรจะเริ่มขึ้นนะครับซึ่งหลังจากฟุตบอลยูโรเนี่ยเป้าหมาย target ที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเพราะว่าผู้เล่นหลายคนอาจจะได้ย้ายสังกัดหรือว่าผู้เล่นหลายคนอาจจะฟอร์มดีทำให้มีการปาดหน้ากันเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นนี่คือการวิเคราะห์ก่อนฟุตบอลยูโรแต่ผมก็ได้รวบรวมข่าวจากทุกสำนักเลยครับว่าเชลซีมีเป้าหมาย target กับใครคนไหนบ้างนะครับอ่ะแต่ก่อนที่จะไปดูความเป็นไปได้นะฮะเรื่องของตลาดซื้อขายนักเตะของเชลซีในช่วง summer นี้นะฮะขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีก่อนเลยครับ Suzuki Way of Life ครับใครสนใจรถยนต์ Suzuki Swift ครับก็ไปดูกันได้ที่โชว์รูมทั่วประเทศรวมไปถึงสิงห์ World of Football นะครับผมก็ได้เขียนคอลัมน์เรื่องราวของเชลซีในทุกสัปดาห์วันจันทร์ก็ไปติดตามกดไลค์กดแชร์กันได้ในเพจของสิงห์ World of Football นะครับอ่ะมาดูเรื่องราวของการเสริมทัพของเชลซีในช่วง summer นี้นะครับต้องบอกก่อนเลยว่า ในการเสริมทัพของเชลซีเนี่ยรายชื่อที่ผม list มาเนี่ยเป็นชื่อที่มีข่าวในหน้าหนังสือพิมพ์นะครับไม่ว่าจะเป็นทั้ง Daily Mail ทั้ง Matt Law The Sun นะครับ ทั้ง Daily Telegraph ทุกสื่อนะครับที่เป็นข่าวกับเชลซีแต่ว่าเราก็จะกลั่นกรองที่มีความเป็นไปได้มากหน่อยนะครับอย่างสื่ออย่าง The Sun นี่ก็อาจจะเทไปท้ายๆหน่อยนะครับแต่ว่าสื่อที่เราคุ้นเคยกันดีเนี่ยอย่างที่เราอ่านกันอยู่แล้วแมตต์ลอนิซ่าเคนเซล่าของโกนะครับหรือแม้กระทั่งไซมอนฟิลิปหรือแม้กระทั่งสื่ออื่นๆเนี่ยผมก็ได้รวบรวมรายชื่อที่เป็นเป้าหมายของเชลซีในช่วง summer นี้นะครับว่ามีใครกันบ้างเริ่มกันที่ชื่อแรกเลยครับอยู่ดีกลับมาเป็นเป้าหมายของเชลซีซะอย่างนั้นนะครับถึงแม้ว่าทีมต้นสังกัดของเขาจะไปเล่นฟุตบอลยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้ในฤดูกาลหน้านั่นก็คือ erling ฮาแลนด์ครับสัปดาห์ก่อนหน้านี้นะฮะก็คือหลังจากจบ ในส่วนของฟุตบอลยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนัดชิงชนะเลิศสักประมาณ ห้าถึงหก วันเกือบๆอาทิตย์ได้เนี่ย มันมีข่าวว่าเชลซีจะเอาลูกาคูแน่ๆเพราะว่าทางอินเตอร์มิลานเนี่ยต้องการจะปล่อยผู้เล่นออกจากทีมแล้วก็ระดมทุนเงินประมาณสักแปดสิบล้านยูโรซึ่งมันเป็นค่าตัวของลูกาคูพอดีเป๊ะเลยแต่ว่าสุดท้ายลูกาคูออกมาให้สัมภาษณ์นะครับบอกว่าเจ้าตัวไม่ย้ายทีมแล้วก็ได้คุยกับโค้ชคนใหม่ก็คือซิโมเน่อินซากิแล้วแล้วก็มีทิศทางไปในทางเดียวกันเพราะฉะนั้นลูกาคูกลายเป็นประเด็นที่ผมเคยพูดไว้แล้วก็พลิกสถานการณ์เฉยเลยนะครับบอกแล้วเรื่องของตลาดซื้อขายนักเตะนี่ อย่าเพิ่งไปไว้ใจมากเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นดีลของลูกาคูกลายเป็นว่า เป็นตัวผู้เล่นแรกๆที่หลายคนมองว่ามีโอกาสกลับมาค้าแข้งในเดอะบริดจ์อีกครั้งแต่กลายว่าตอนนี้ตัดไปเลยครับลูกาคูยังอยู่ในแผนเพราะฉะนั้นเขาอาจจะไปปล่อยเลาตาโรมาติเนสหรือไปปล่อยนักเตะคนอื่นอย่างอาชาฟฮาคิมีก็เป็นไปได้นะฮะลูกาคูไม่ใช่เป้าหมายของเชลซีแล้วนะครับส่วนคนที่ขึ้นมามีข่าวในหน้าหนังสือพิมพ์ในช่วงประมาณก่อนฟุตบอลยูโรจะเริ่ม หนึ่งถึงสอง อาทิตย์เนี่ยนั่นก็คือเออร์ลิงฮาแลนด์ครับกลายเป็นประเด็นหลักขึ้นมาคือผมเล่าให้ฟังก่อนหน้านี้ว่าเออร์ลิงฮาแลนด์เนี่ยแล้วก็ฮันส์โยคิมวัสเคนะครับซึ่งเป็นผู้อำนวยการของ dortmund ออกมาบอกแล้วครับว่าเขาจะไม่ขายเออร์ลิงฮาแลนด์แน่ในช่วง summer นี้แต่ยังมีประโยคทิ้งท้ายประโยคนึงครับที่เขาพูดไว้ก่อนฟุตบอลยูโรจะเริ่มเขาบอกว่าเขา เรียกว่าเออร์ลิงฮาแลนด์เนี่ย ไม่สามารถที่จะแตะต้องได้ untouchable เลยครับคือเป็นผู้เล่นที่ไม่สามารถแตะต้องได้ก็คือไม่มีทีมไหนที่จะยื่นข้อเสนอมาแล้วก็เขาจะสนใจแต่ เขาดันทิ้งประโยคหนึ่งไว้ครับนอกจากจะมีข้อเสนอที่เป็น crazy bid หรือว่าคลั่งมากๆเพราะฉะนั้นเป็นคำพูดในลักษณะแทงกักเหมือนกันนะถ้าพูดภาษาฟุตบอลก็คือว่าเอ่อไม่สามารถแตะต้องได้แต่ถ้ามีเงินข้อเสนอที่มันโอ้โหเกินห้ามใจอย่างเช่นสองร้อย สองร้อยห้าสิบจนโอ้โหยากที่จะปฏิเสธก็ไม่แน่นะครับและที่ผ่านมาเนี่ยเชลซีในยุคของโรมันอับราโมวิชก็จ่ายทั้งอังเดรเชฟเชนโกมาแล้วนะครับหรือแม้กระทั่งจ่ายกองหน้าอย่างเฟอร์นันโดตอเรสซึ่งเป็นดีลที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นก็จ่ายมาแล้วเพราะฉะนั้นในดีลของเออร์ลิงฮาแลนด์เนี่ยมันกลับมามีกระแสขึ้นมาอีกครั้งไม่ว่าจะเป็นแมตต์ลอที่ออกมายืนยันว่าเชลซีให้ความสนใจเออร์ลิงฮาแลนด์แน่นอนนะครับรวมไปถึงนิซ่าคินเซล่าก็บอกว่าอาจจะมีการ ขายแทมมี่อับราฮัมในราคาสี่สิบล้านปอนด์เพื่อระดมทุนในการไปซื้อเออร์ลิงฮาแลนด์นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยหลายคนอาจจะมองว่าเออเออร์ลิงฮาแลนด์เนี่ยแพงไปหรือเปล่าเพราะว่าค่าตัวที่จากสื่อตั้งล่าสุดคือหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ล้านปอนด์หรือประมาณหนึ่งร้อยหกสิบล้านยูโรแต่ถ้าเรามองในดูในอะไหล่ของทีมแต่ละคนที่อาจจะโดนปล่อยนะครับไม่ว่าจะเป็นรูเบน ลอฟตัสชีกที่ไปมีข่าวกับลาซิโอเพราะว่าลาซารี่เนี่ยจะไปคุมลาซิโอนะครับอาจจะได้สักประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ ล้านซึ่งตรงนั้นอาจจะเป็นการยืมก็ได้นะครับแล้วก็เป็นออปชั่นในการซื้อขายไปหรือแม้จะเป็นพวกรอสบาร์คลีย์ก็ดีนะครับแทมมี่อับราฮัมอาจจะรวมไปถึงเอเมอร์สันพาเมรี่เนี่ยโดยเอ่อเรียกว่าสื่อเขามีการคาดการณ์ว่าการปล่อยผู้เล่นพวกนี้ออกไปนะครับคือไม่ได้ใช้งานเนี่ยเชลซีจะได้เงินมาประมาณหนึ่งร้อยล้านปอนด์เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เชลซีได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกอีกบวกเงินที่ขายผู้เล่นได้ประมาณหนึ่งนะครับอาจจะ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย หรือหนึ่งร้อยยี่สิบ บวกลบเนี่ยเชลซีอาจจะเรียกว่าจ่ายเงินเออร์ลิงฮาแลนด์แบบว่าต้องควักเนื้อตัวเองออกไปเนี่ยประมาณแค่ ห้าสิบถึงหกสิบ ล้านปอนด์เท่านั้นเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าไม่ใช่ปัญหาของโรมันอับราโมวิชแน่ๆนะครับคือเรามองในมุมธุรกิจเนี่ยนะครับแน่นอนว่าเชลซีอาจจะต้องจ่ายประมาณหนึ่งร้อยหกสิบล้านปอนด์แต่เงินที่ได้จากการเป็นแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับเป็น สองถึงสามร้อย ปอนด์จากทั้งเงินรางวัลด้วยทั้งถ่ายทอดสดด้วยแล้วก็รวมอาจจะต้องขายผู้เล่นออกไปจากทีมอีกหลายคนนะครับเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าเชลซีน่าจะต้องจ่ายเงินเออร์ลิงฮาแลนด์จริงๆแล้วประมาณหกสิบอย่างที่ผมบอกนะครับนี่คือเป้าหมายหลักเลยครับสำหรับเออร์ลิงฮาแลนด์ผมเชื่อว่าติดตามข่าวให้ดีครับยิ่ง ถ้าจบยูโรเนี่ยค่าตัวจะพุ่งไปมากกว่านี้ แต่ว่า erling ฮาแลนด์กับทีมชาตินอร์เวย์ในทีมชาตินอร์เวย์ไม่ได้มานะครับ เพราะฉะนั้นก็โชคดีอย่างหนึ่งตรงที่เจ้าตัวมีโอกาสที่จะไม่ได้โชว์ฝีเท้าในยูโร เพราะฉะนั้นถ้าแกได้เล่นในยูโรเมื่อไหร่เนี่ยผมบอกเลยครับว่าค่าตัวพุ่งกระฉูดแน่นอนนะครับสำหรับ erling ฮาแลนด์นะครับ ส่วนอีกคนหนึ่งที่กลายเป็นว่ามี เป้าหมายเข้ามาเฉยเลยนะครับในช่วง ก่อนยูโรจะเตะประมาณสัก หนึ่งถึงสอง สัปดาห์นะครับ อันนี้เป็นเป้าหมายที่ผมงงมากๆว่าเฮ้ยมันติดเข้ามาได้ยังไงนะครับ นั่นก็คือซาอูยิเกสครับอดจะไม่พูดถึงไม่ได้ซาอูยิเกสเป็นมิดฟิลด์จากแอตเลติโกมาดริดแล้วก็มีข่าวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมานานมากๆนะครับต้องบอกว่ามานานมากๆแต่ว่า แมนยูก็คงแบบก็ลอกก็ติดไม่กล้าจะเรียกว่ายื่นข้อเสนอเพราะอย่าลืมว่านักเตะแอตเลติโกมาดริดเนี่ยตั้งแต่ยุคของโอ้โหผู้เล่นหลายคนทั้งเดียโก้คอสตาก็ดีหรือแม้กระทั่ง การดึงเซกุนเกโรของแมนเชสเตอร์ซิตี้หรือการปล่อยพูดง่ายว่าการปล่อยผู้เล่นของ แอตเลติโกมาดริดแต่ละคนเนี่ยราคามหาโหดแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นค่าตัวที่ตั้งไว้พวก สี่สิบ ห้าสิบเนี่ยบวกไปเลยอีก สิบ ยี่สิบ ล้านปอนด์เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าแมนยูอาจจะถอยด้วยกรณีนี้เหมือนก่อนหน้านี้ครับถ้าจำมาได้ในดีลของโคเซ่มาเรียคิมิเนสแอตมาดริดไม่ปล่อยครับถ้าไม่ได้ค่าฉีกสัญญาที่หนึ่งร้อยแปดล้านปอนด์นี่คือลักษณะคล้ายกันแต่ว่าในกรณีของซาอูยิเกสนะครับผมเชื่อว่า แอตมาดริดอาจจะตัดสินใจปล่อยตัวออกจากทีมนะครับแล้วก็แอตมาดริดอาจจะมีการขยับขยายหลายตำแหน่งอย่างคีรันทริปเปียก็อาจจะไปอยู่แมนยูด้วยค่าตัวสิบห้าล้านปอนด์นะครับรวมไปถึงทางด้านของเฮกตอร์เบเยรินก็อาจจะเข้ามาแทนที่นะครับผมเชื่อแอตมาดริดอาจจะมีการ ปรับเปลี่ยน พอสมควรนะครับอาจจะมีการปรับเปลี่ยน พอสมควรเลยนะฮะซึ่งค่าตัวของซาอูยิเกสนะครับ ก็ตอนนี้เขาประเมินคาดการณ์กันไว้ที่ประมาณนะครับแปดสิบล้านยูโรหรือราวๆหกสิบแปดล้านปอนด์คือ ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าทางซาอูยิเกสเนี่ยนะครับ กับค่าตัวตรงนี้หกสิบแปดล้านปอนด์ถือว่าไม่แพงมากนะครับผมมองว่าไม่ไม่ไม่แพงมากในยุคปัจจุบันนะครับโดยที่ซาอูยิเกสเนี่ยนอกจากเชลซีแล้วยังมีทั้งโอ้ทีมใหญ่ๆอย่างบาเยิร์นมิวนิกก็พร้อมที่จะแย่งนะครับซาอูยิเกสเนี่ยผมพยายามหาอยู่ว่าซีซั่นที่ผ่านมาเนี่ยเขาทำผลงานได้ดีขนาดไหนครับลงเล่นสามสิบสามนัดนะครับยิงไปสองประตูหนึ่งแอสซิสต์ถือว่าไม่ดีมากนะครับในวัยยี่สิบหกปีตำแหน่งหลักๆคือมิดฟิลด์ตัวกลางนะครับ สัญญาในปัจจุบันเนี่ยนะครับเขาจะหมดในปี สองพันยี่สิบหก ก็เหลืออีกสักพักเลยเพราะฉะนั้นค่าตัวตรงนี้ผมเชื่อว่าไม่น่าจะเกี่ยวกับสัญญาครับน่าจะเกี่ยวกับฟอร์มที่อาจจะไม่แน่นอนเท่าไหร่นะครับแต่ซาอูยิเกสเนี่ยผมไปดูแล้วมีข่าวว่ามาเรียกาดอฟสกายาอยากได้ซาอูยิเกสเพราะว่าจะเอามาเล่นกับเอ็นโกโลกองเต้นะครับซึ่งมันเป็นเครื่องหมายคำถามว่าเฮ้ยเรามีโควาซิชแล้วเรามีจอร์จินโญ่แล้วอาจจะมีบิลลี่กิลมอร์ด้วยซ้ำแต่ผมมองว่าจุดนี้อาจจะเข้ามาเป็นอะไหล่สำคัญและที่ ไม่พูดถึงไม่ได้เลยคือซาอูยิเกสเนี่ยสามารถเล่นได้หลายตำแหน่งนะครับผมเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยซาอูยิเกสเนี่ยหลักๆคือแกเล่นมิดฟิลด์ตัวกลางแน่ๆครับคือมิดฟิลด์เซนเตอร์ นะครับสไตล์แกเล่นด้วยเท้าซ้ายอาจจะทูเคิลมองอีกมุมหนึ่งว่าเราไม่มีมิดฟิลด์เท้าซ้ายเลยเพราะจอร์จินโญ่ โควาซิชกองเต้นะครับก็เป็นเท้าขวาหมดเลยแต่ว่าตรงนี้ผมว่าไม่น่าจะเป็น choice หลักหรือว่าประเด็นหลักที่ที่ทูเคิลจะดึงเข้ามานะครับแต่ว่าจุดหนึ่งคือโทมัสทูเคิลเนี่ยมองเห็นว่าซาอูยิเกสเล่นได้หลายตำแหน่งครับคือนอกจากมิดฟิลด์เซนเตอร์ตรงกลางเนี่ยเขาสามารถเล่นมิดฟิลด์ left หรือว่ามิดฟิลด์ในทางซ้ายได้นะครับไม่ใช่ปีกนะครับแต่ว่าในตำแหน่ง attack midfield หรือมิดฟิลด์ตัวรุกเขาก็เล่นได้นะครับมีโอกาสลงเล่นถึงห้าเกม มิดฟิลด์ทางฝั่งซ้ายเนี่ยหกเกมแถมถอยลงไปเล่นมิดฟิลด์ตัวรับได้ด้วยถึงห้าเกมคือง่ายๆในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวกลางแกเล่นได้หมดนะครับ attack midfield ก็เล่นได้มิดฟิลด์ฝั่งขวาก็เล่นได้เพราะฉะนั้นผมมองว่าความเรียกว่าจับฉ่ายของซาอูยิเกสเนี่ยอาจจะทำให้ทางด้านโทมัสทูเคิลเห็นข้อดีแล้วก็อาจจะจับมาลงสนามเพราะอย่าลืมว่าเชลซีเนี่ยเล่นหลังสามวิงแบ็กผมเชื่อว่าซาอูอาจจะถูกจับไปเล่นลักษณะตรงนั้นก็ได้เพราะอย่าลืมว่าตอนแอตเลติโกมาดริดเล่นเนี่ย ก่อนหน้านี้เขาเคยใช้มาร์กอส ยอเรนเต้ไปเล่นขวาแล้วก็ทำได้ดีในระดับหนึ่งนะครับซาอูยิเกสก็เคยขยับโยกไปเล่นเป็นวิงแบ็กซ้ายแต่พอทางด้านของยานิกการาสโกกลับมาเนี่ยการาสโกจะถนัดตรงนี้มากกว่าเพราะฉะนั้นผมมองจุดนี้ตรงที่ซาอูยิเกสถ้าเชลซีจะเอาคือเล่นได้หลายตำแหน่งเพียงแต่ว่ามันเป็นนักเตะที่เชลซีต้องการหรือเปล่าแค่นั้นเองนะครับ พอพูดถึงซาอูยิเกสแล้วเนี่ยแน่นอนครับการหามิดฟิลด์ตัวกลางของเชลซี ก็จะต้องลามไปพูดถึงชื่อนี้ด้วยก็คือดีแคน rice บางทีเรื่องของซาอูยิเกสเนี่ยอาจจะเป็นเอ่อเรียกว่าจุดที่เป็นตัวเลือกรองนะครับต่อจากดีแคน rice เนื่องจากดีแคน rice เนี่ยผมเชื่อว่า เวสต์แฮมรู้ดีครับว่านักเตะคนนี้ทำเงินให้พวกเขาได้แน่นอนเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะค่าตัวที่ตอนแรกประเมินกันไว้ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เนี่ยผมว่าเวสต์แฮมจะยื้อเต็มที่คือเวสต์แฮมก็ต้องเล่นเกมให้ฉลาดด้วยนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกครับตัวอื่นไม่สามารถทำเงินได้ขนาดนี้แน่นอนแล้วการที่เชลซีต้องการมิดฟิลด์ตัวกลางหรือแม้กระทั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตำแหน่งเนี้ยมันเข้าไปแทนเฟร็ดพอดีเชลซีก็ถ้าเล่นคู่กับเอ็นโกโลกองเต้ก็จะดูเนียนตาหรือสลับเล่นกับโควาซิชแถมถอยไปเล่นเซนเตอร์ได้เวสต์แฮมรู้ความต้องการของทั้งเชลซีและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดดีนะครับเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าเวสต์แฮมจะยื้อเต็มที่เพียงแต่ว่ามันเป็นเกมของการซื้อขายแล้วครับที่เหลือเป็นเรื่องของมาเรียการอฟสกายาที่เหมือนไปดึงตอนเบนชิลเวลถ้าเราจำกันได้เชลซีไปบีบจนสุดท้ายได้มาแค่ประมาณ ห้าสิบหกสิบ ล้านปอนด์ทั้งที่ตอนแรกคาดการว่าน่าจะค่าตัวราวๆแฮร์รี่แม็กควายคือ แปดสิบ ล้านปอนด์แต่ว่านี่มันเป็นวิธีการเรียกว่ากลเม็ดในบอร์ดบริหารซึ่งผมเชื่อว่าสุดท้ายในดีลของดีแคน rice เนี่ยนะครับมาเรียการอฟสกายากำลังทำงานอยู่ผมว่าเขาจะเป็นเป้าหมายหลักในกรณีของดีแคน rice เนี่ยเชลซีก็เลยมองหาตัวแทนไว้ก็คือทางด้านของซาอูยิเกสและ บางสื่อเนี่ยนะครับมองว่าเชลซีเนี่ยอาจจะไปเล็งมิดฟิลด์คนอื่นๆเพิ่มเติม แทนที่ของดีแคน rice ด้วยนะครับจากที่ผมเคยเห็นในข่าวนะครับแต่ว่าเอ๊ะกำลังนึกอยู่นึกไม่ออกเหมือนกันว่าเชลซีมีข่าว คนไหนที่อาจจะมาเรียกว่าสลับสับเปลี่ยนกับในกรณีของดีแคน rice นะครับแต่ว่าพวกอีฟบีซูมาอะไรที่เคยมีข่าวนี่ผมว่า เป็นข่าวจากทางลิเวอร์พูลมากกว่าเชลซีนี่แทบไม่มีเลยเพราะฉะนั้นผมว่าทีมเราระดับแชมป์ยุโรปเนี่ยตัวดีกรีที่เข้ามามันต้องโหดแบบนี้ครับ Saul ดิแคน rice erling ฮาแลนด์แฮร์รี่เคนพวกนี้ครับมันถึงเป็นข่าวได้นะส่วนในดีลของซาอุดิเกสผมว่าน่าจะเป็นดีลรองนะครับต่อจากทางด้านของดีแคน rice ก็ค่าตัวนะฮะประมาณ หกสิบแปด ล้านปอนด์หรือว่า แปดสิบ ล้านยูโรที่เหลือเนี่ยอย่างที่พูดถึงดีแคน rice เนี่ยเขาตีไว้ประมาณ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้า ล้านปอนด์ผมเชื่อว่ายิ่งถ้าไปผลงานดีในฟุตบอลยูโรเนี่ยค่าตัวจะกระฉูดแน่นอนเพราะฉะนั้นเชลซีอาจจะไม่ได้เล็งแค่ดีแคน rice คนเดียวครับอาจจะมีลำดับขั้นต่อมาอีกด้วยนอกจากดีแคน rice แล้วเนี่ยนะครับตัวอื่นที่เรามีข่าวประปรายผมเชื่อว่าประปรายไม่เยอะมากก็คือ adama ตาโอเร่นะครับ วิงแบ็คขวาของวูฟแฮมตันวอร์เรอร์ตัวนี้ถ้ามองในมุมผมเองเนี่ยผมไม่ค่อยเชียร์เท่าไหร่เพราะที่ผ่านมาผมมีโอกาสติดตามแล้วก็บรรยายวูฟแฮมตันเนี่ยเราเห็น performance ของเขาเนี่ยเอ่อถ้าจำไม่ผิดเล่นมาตั้งครึ่งซีซั่นน่ะแกยังทำประตูไม่ได้เลยนะครับหรือว่ามีแอสซิสต์แค่หนึ่งครั้งเองเพราะฉะนั้นแกอาจจะมีสถิติในการเลี้ยง pass เอ่อเลี้ยง complete นะครับเลี้ยงสำเร็จเลี้ยงผ่านคู่แข่งได้มากที่สุดในพรีเมียร์ลีกก็จริงแต่ถ้าเลี้ยงไปแล้วเปิดบอลแย่เนี่ยมันก็ไม่มีประโยชน์เพราะฉะนั้น adama ตาเร่ก็ผมว่ามีข่าวเชื่อมโยงกับเชลซีเพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้นรวมไปถึงชูสคุนเด้กองหลังของเซบีย่า คนนี้มีข่าวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็เชลซีก็มีข่าวแค่ห่างๆเท่านั้นรวมไปถึงพวกจอร์ดอนซานโชด้วยนะครับที่แมนยูจะเอาผมว่าเชลซีอาจจะเล็งๆไว้แต่ว่าไม่ใช่ลำดับแรกๆอีกคนหนึ่งที่ผมว่าเชลซีก็เล็งไว้จริงๆแต่ไม่ได้เป็นเป้าหมายแรกทำให้ทีมที่ได้รับความสนใจมากกว่าอย่างเปเชสก็มีแววจะได้ไปนั่นก็คืออาชาฟฮาคิมีผมว่าโทมัสทูเคิลรู้ดีถึงเอ่อเรียกว่าความสามารถของอาชาฟฮาคิมีแต่ว่าถ้าต้องจ่ายเงินประมาณเจ็ดสิบล้านปอนด์เนี่ยกับฮาคิมีเนี่ยผมว่าเชลซีไปตรง target กับการดึงดีแคน rice ซะยังดีกว่าคือเชลซีไม่ได้เดือดร้อนกับตำแหน่งวิงแบ็กขวานะครับอย่าลืมว่ามีทั้งโอดอยริสเจมอัสปริเวต้าก็ไปเล่นได้นะครับเพราะฉะนั้นผมว่าแล้วดูยอนเซอร์ลิงเด็กเชลซีที่ปล่อยยืมก็ถ้าผลงานในช่วง pre-season ดีก็อาจจะได้เล่นก็ได้เพราะฉะนั้นผมมองว่าในรายของอาชาฟฮาคิมีเนี่ยเชลซีสนใจครับแต่ไม่พร้อมที่จะสู้เงินเอาไปจัดตัวอื่นดีกว่าผมว่าฮาคิมีอาจจะเสร็จเปเชนะครับรวมไปถึงเจลจิดอนนารุม่าที่หลายคนบอกว่าเฮ้ยค่าตัวฟรีน่าจะเอามาไหมแต่ผมมองว่าการที่เมนดี้เนี่ยได้เรียกว่า clean sheet อันดับหนึ่งของยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเก้าครั้งเนี่ย มันก็เป็นการยืนยันแล้วว่าเชลซีไม่จำเป็นต้องมีผู้รักษาประตูเข้ามาเพิ่มเติมครับดอนนารุม่ารู้ดีครับเข้ามาต้องมาเบียดมือหนึ่งกับทางด้านของเอดูอาร์เมนดี้นะฮะเขาดีกรีทีมชาติอิตาลีเนี่ยเพราะฉะนั้นเขาไม่จำเป็นและอย่างเชลซีเคยพูดแล้วว่าถ้าจะต้องดึงดอนนารุม่าถึงไม่เสียค่าตัวครับ ถ้าพูดภาษาบ้านเราก็คือเสียเงินใต้โต๊ะให้กับมิโนเลล่านะครับเอเย่นแน่นอนเป็น สิบยี่สิบ ล้านจะบอกว่าดีลนี้เชลซีไม่เสียอะไรเลยไม่ได้นะครับผมเชื่อว่าเสียแน่นอนนะครับสำหรับกรณีของเจียรุจิดอนนารุม่านะครับส่วนดอนนารุม่าจะไปที่ไหนเนี่ยคาดว่าน่าจะเป็นเปเชมีความเป็นไปได้มากสุดเพราะอย่าลืมว่าแคโรนาบาสประตูคนปัจจุบันเนี่ยก็อายุ สามสิบห้า แล้วแล้วผมเชื่อว่าโปเชติโน่น่าจะมีการสลับสับเปลี่ยนทางฝั่งของ ผู้รักษาประตูออกไปบ้างพอสมควรนะครับนี่คือคือ list รายชื่อที่เป็นเป้าหมายของผู้เล่นเรียกว่าเชลซีที่ต้องการนะครับผมเชื่อเต็งๆเลยก็คือกองหน้าตัวเป้านะแฮร์รี่เคนอาจจะมีข่าวกับเชลซีกลับมาอีกรอบ erling ฮาแลนด์นี่แน่นอนนะครับหรืออาจจะรวมไปถึงดีแคน rice นะครับที่เหลือที่ไล่ไปอย่างพวก adama ตาเร่ชูสกุนเดอาชาฟฮาคิมี่พวกนี้น่าจะเป็นท้ายๆเลยเพราะฉะนั้นนี่คือเป้าหมายของเชลซีนะครับเพื่อนๆดูคลิปแล้วมองว่านักเตะคนไหนที่เป็นเป้าหมายหลักแล้วก็เชลซีอยากได้มาร่วมตัวมากที่สุดนะครับอยากร่วมทีมมากที่สุดก็คอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ช่วงท้ายครับขอบคุณ Suzuki Way of Life ครับรวมไปถึงสิงห์ World of Football ด้วยอย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาแล้วก็ Subscribe ช่องปาล์มสามบาทห้าบาทนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ